กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมเนี่ย รวมอนิเมะใหม่มาแล้วครับล่าสุดเนี่ยปรับภาษาอังกฤษได้นะครับ ก็ดึงตรงนี้ออกมานะแล้วก็ นี่นะ translation นะครับผมแล้วก็เลือกภาษาอังกฤษภาษาไทยยังไม่มานะครับ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยโตท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sensoro Cabal PUBG Free Fire RoV Mission ทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาลและล็อกทุกเวอร์ชัน Blue Protocol นะฮะ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายฝากไว้ด้วยสำหรับเซเว่นไนท์รับเติมทุกแพ็คแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางแพ็คเด้งนะฮะรับหมดทุกแพ็คยิ่งเติมยิ่งถูกนะแล้วก็ไปดูเว็บไซต์หลักเราได้ www.otopup.com นะรับเติมเกมอะไรบ้างเยอะแยะมากมายนะโดยเฉพาะเกมต่างๆมีหมดทุกเกมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยโทรท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม นี่ มันจะมีภาษาอังกฤษปนภาษา จีนหน่อยๆนะ ปรับภาษาอังกฤษได้นะ นี่ แนวนี้กำลังยอดฮิตเลยนะครับ มาหลายเกมมากแต่อันนี้รวมอนิเมะเลยนะครับผม นี่ เหมือน Watch Dogs สมัยก่อนเนี่ย แล้วก็รูปแบบพิกเซลนะครับ เดี๋ยวก็จะมีตัวละครลงมาเรื่อยๆแต่นี้เราจะกด auto ได้นะครับ ก็จะมีโค้ดแจกด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหลักก่อนนะครับผม นี่อัพไปก่อน ต่อไปมันจะ auto ได้นะครับแนวนี้ปล่อยตัวหลักจะ auto ได้แล้วตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รออัพอย่างเดียวนะฮะ ก็ดูเพื่อนตัวแรกของเราจะเป็นใครนะ ยิงไปก่อนครับ นี่ฟักไข่แล้วหนึ่งนะไข่ธรรมดา อันนี้จะมีทั้งตัวละครมีทั้ง ทรัพยากรนะ ตัวแรกก็มาเจอนี่เลยครับผม อิจิโกะนะครับ นี่เป็นไงร่างโคตรโคตรแรง <laughs> skill โหดเนี่ย เห็นว่ามีไข่สีฟ้านะครับ นี่แล้วก็ฟักไปนะผม เผื่อได้อีกหนึ่งตัว เห็นไหม ได้ตัว Fairy Tail มาผู้หญิง โอ้โหอีจิโกะนี่โหดจัดเลย <laughs> กระโดดฟันด้วยนะ นี่ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ช่วยยิงด้วยนะเดี๋ยวตัวหลักเราก็จะ auto ได้นะครับระบบก็จะเปิด นี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ปีใหม่แล้วก็ขอบคุณมากๆทุกท่านที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ทำงานกันต่อนะแล้วก็รอเกม กว่าจะมาก็นานอยู่นะ <laughs> วันที่13เนี่ย โอ้โห CBT ไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว แทนที่จะเปิดตั้งแต่ต้นมกราต้นธันวาปลายธันวานะ มกราก็เปิดช้านี่มีโบวี่ด้วยครับนี่ครับ quest นะฮะซ้ายมือทำด้วยนะฮะ โอ้ยดราก้อนบอลแรงกว่าโบวี่กะ <laughs> นี่ฮะตัวนี้ครับผมได้มาแล้วใช่ไหม โอ้ตัวนี้ตัวเติมตังค์ครับผม เติมได้เนี่ย6 บาทหรือ6 ดอลลาร์ตัวนี้โหดจัดเลยนะครับ เติมได้ใช้ wallet เติมเอานะ ปิ้วปิ้วไป นี่รับ quest ไปนะแล้วก็ฟักไข่ไปด้วยนะครับนี่ ตรงนี้ได้มา ก็จะเป็นทรัพยากรแต่ว่าสีฟ้าเอาก่อนนะฮะของดี อ๋อนี่ทรัพยากรนะอันนี้ก็ น่าใช่ อ้าวมาแล้วหนึ่งตัว S นะฮะ ไปเลยครับผม ทีมเราเริ่มแน่นแล้ว เหลืออย่างเดียวคือระบบ auto ของตัวหลักแค่นั้นเองนะ อุ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยอุตส่าห์ปรับภาษาอังกฤษแล้วนะ ดูดิข้างบนภาษาจีนล้วนๆเลย จะเล่นไม่ยากหรอกครับรับทุกอันนะที่เป็นแดงๆนะครับเนี่ย รับให้หมดนะ เดี๋ยวไปดูที่ใส่โค้ดดีกว่าเรา นี่ตัวหลักเรา auto ได้แล้วก็ไปเลยครับผม แล้วก็เร็วจีเลยนะครับ อาวุธนะทีมนะ อันนี้อัพต้องอัพนะอิจิโกะโหดดี นี่เอาให้เท่าๆกันนะตัวหลักเราเวลเยอะเท่าไหร่ก็ตัวนั้นก็จะเยอะเท่านั้นนะ นี่32อันนี้จะอัพ32อะไรเงี้ย นี่นะ เอาไปสักนี่เลยครับ40แค่นี้พอนะ อ่ะ ลุย แล้วก็ ที่ใส่โค้ด นี่เห็นกล่องของขวัญเลย กดออกมาครับผมแล้วก็กดตรงนี้ออกมา เนี่ยดูว่ามีกี่โค้ดนะครับโอ้โห โค้ดเยอะมากบุมบุมเนี่ยมีแสนคอยด้วย เนี่ยโค้ด FL11 เนี่ยอันนี้ง่ายๆใส่เข้าไป นี่ได้มันจะเด้งขึ้นอย่างนี้นะ FL22 นะครับผม ได้ไข่ FL33 คือโค้ดใส่ง่ายนะใส่ตามคลิปเลยนะผมไม่ได้ไปก๊อปปี้วางไว้ให้ใต้คลิปนะ ขี้เกียจยาวเกินใส่อย่างนี้ง่ายสุดแล้วนะท่าน นี่ เดี๋ยวนะมันผ่านด่านอัตโนมัติตกใจ <laughs> โอ้ง่ายมากครับตัวนี้667788นะ ใบกระชาเติมมาอันนี้ ปล่อยผ่านด่านอัตโนมัติไปนะ88ต่อไป CY88 หมดแล้วนะฮะโอ้โค้ด จุกๆเลยนะท่าน ทรัพยากรใบกระชาทุกอย่าง เนี่ย เงินแสนกว่านะ โหดโหด นี่ซัมมอนเปิดแล้วครับเราก็ไปนะครับผม ไปได้ตัวแดง นารูโตะนะครับตัวนี้ตัวทองนะอันนี้ อีก20ใบ เปิดไปเดียวมันแจกนารูโตะนะฮะ โอ้โหโทชิโร่เลย ตัวแดงจริงด้วยบอกแล้วเผื่อได้ตัวแดงเนี่ย ใครวะเนี่ย คุณตัวแดงนะครับสองตัว นี่ แล้วก็เอาตัวไอ้นี้ออกนะฮะ ผู้หญิงออกก็ได้ นี่มีหมวดต่างๆครบครันนะนี่มีหอคอยด้วยนะครับผม นี่มีระบบหอคอยก็มีนะฮะ แต่ตามจริงเอาตัวผู้หญิงออกก็ได้แล้วก็เอาตัวแดงอีกตัวหนึ่งลงไปนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนทีมก่อน เปลี่ยนไงวะ <laughs> นี่ป่าวะ วันนี้มันอัพเนาะ ออกยังไงเอ่ย ชิบหายแล้ว นี่เจอแล้ว ก็มีภาษาอังกฤษ 80% นะแต่พอกดแล้วมันไม่ยอม ไอ้นี่เนาะ นี่ครับก็สลับตรงนี้ไปครับเปลี่ยนตามนี้เลยแล้วกดเหลืองๆนะครับ แล้วก็ได้แล้ว นี่ ดาบพิฆาตอสูรนี่มาตัวนี้ เนี่ยทำทุกอย่างที่เกมมันสอนนะครับผม เราก็จะเข้าใจนะ ประมาณนี้ นี่เล่นไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ งานดี รวมอนิเมะเพลินๆไอดอล จัดไป เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ